สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูและเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวเบญญาดาชิ้นประกอบเกิดค่ะ รหัสนักศึกษา 6411400028 คณะวิทยาการจัดการสาขาการจัดการธุรกิจค่ะ วันนี้นะคะ สินค้าที่ดิฉันจะรีวิวนะคะก็คือ ครีมอาบน้ำ Shokubutsu นะคะ โมโนกาตารินะคะ Ginkgo นะคะ ใบแปะก๊วยหรือ Ginkgo เต็มเปี่ยมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยซึมซาบเข้าฟื้นฟูเซลล์ผิวนะคะ กระตุ้นการไหลเวียนโลหิต และเร่งการผลัดเซลล์ผิวใหม่ ดูมีเลือดฝาดเสมือนการบำบัดผิว ที่อ่อนล้าให้กลับคืนความสดใส เปล่งปลั่งอาบสะอาด พร้อมรักษาสมดุลของคอลลาเจนในชั้นผิวนะคะ ส่วนความลับจากธรรมชาติก็คือตัว Ginkgo นะคะ ซึ่งตัว Ginkgo เนี่ยจะมี diterpenoid ช่วยฟื้นฟูผิวเซลล์ ผิวที่สึกหรอให้กลับมาแข็งแรงนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงให้ขาวใสให้ผิวเนี่ยขาวใสนะคะ ช่วยกระตุ้นระบบหมุนเวียนเลือดในชั้นผิวหนัง แล้วก็ทำให้ผิวหน้าเนียนนุ่ม และชุ่มชื้นเปล่งปลั่งสดใส ป้องกันผิวแก่อ่อนวัย ช่วยฆ่าเชื้อ และลดความมัน แก้สิวได้อีกด้วยค่ะ ครีมอาบน้ำ Shokubutsu Monogatari Ginkgo นะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าสะดวกซื้อหรือตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ จะมีทั้งของผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิงด้วยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 89 บาทนะคะ ซึ่งมันจะมีทั้งสีเขียว สีชมพูนะคะ อันนี้จะเป็นของผู้หญิง แต่ส่วนของผู้ชายเนี่ยจะมีสีดำล้วนหมดเลยนะคะ ทั้งสีเนี่ยคือสีดำล้วนหมดเลยค่ะ ใช้ได้ทั้งของผู้ชายและผู้หญิงนะคะ เลือกกันให้ถูกด้วยนะคะ ค่ะ ก็ขอจบการรีวิวสินค้าเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ